ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย ทางน้องเพิ่นเองก็ได้ลงมาแล้วเนาะเพิ่นก็ยัง <laughs> คือจะพอแล้วคือเงียบแท้ใช่ไหม อันมาหน่อยคนใช่ใช่จะ ได้อันมานานี่ได้จักมือแล้ว
มากระซองมื้อนี้
เออ ปกติก็อยู่บ้าน ถ้ามีหนุ่มไทยชวนไปเล่นอยู่ฝั่งไทยนี่น้องหลากล้าไปบ่ หลายคนถามว่าแบบ เฮาแบบว่ามันบ่มีคนที่ตรงสเปกบ่เฮาจังแบบบ่อยากเอาจักเทื่ออิหยังจั่งซี้นะ สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาว โดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้หรือว่าตอนนี้เนาะ สาวบุนเปี่ยงเองก็ได้เดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้เนาะก็ค่อนข้างว่าอยู่ไกลนาของเพิ่น ปกติก็สิไปถ่ายทำเพิ่นอยู่ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่ออกมาถ่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนสาวเปียงจอดรถอยู่พู้นเนาะ แล้วก็ย่าง ตามคันไร่คันนามาได้เถียงเพิ่นอยู่ข้างหลังนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเถียงไร่เถียงนาของสาวบ้านเพิ่นทุกคน มื้อนี้ก็มาค่อนข้างว่าไกลแน่ทุกคนเลย ก็มาอัปเดตเรื่องราวอีหยังของเพิ่นหั้นแหละเนาะทุกคนช่วงนี้นี่คือหลายคนรู้แหละเนาะสาวโสดของเฮาสิอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นสิบ่ค่อยได้อยู่เรือนซานบ้านช่องเนาะบ่ว่าสิเป็นสาวคนใดก็ตามทุกคนเลย อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างเดี๋ยวสาวเปียงสิถ่ายทำ ภาพบรรยากาศแล้วก็ไปโอ้ลมกับสาวบ้านกันเลยเนาะ อ๋อตัวนี้ บรรยากาศดีดีเนาะ <laughs> มีต้นไม้ ห่มต้นไม้บักใหญ่ทุกคนเป็นห่มต้นม่วง โอ้ เกี่ยวข้าวให้นี่คักอยู่ดอกเนาะห่ม <laughs> ผู้นี้อันเป็นเถียงไร่เถียงนาของสาวโสด สาวบ้านเพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย ทางน้องเพิ่นเองก็ได้ลงมา แล้วเนาะเพิ่นก็ยัง กำลังยืนคุยอยู่กับแม่สมหวังเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นเลย โอ้ทาง เลิก สร้างเผือกอยู่ในป่า <laughs> คือจะพอแล้วคือเงียบแท้ใช่ไหม อันมาหน่อยคนใช่ใช่จ้ะ
ไอ้มาบ้านเลย
เออ มาตัดเอาติ
น้ำมันเบิดก็เลยมันซื้อน้ำมัน
เออมาซื้อน้ำมันซื้อ
แกงอะไร
เห็นอะไรตอนแรกเลยก็แกเมื่อบ่
ป้าเอาหนีแหละ
เออ
ขันนอนอยู่
ปกตินาเจ้าคือชีวิตก็ต้นมักซีดามันหายไปใส่เดียว
เด้ ไก่เถียงละ
เออ
แซ่บเนาะสิดาต้นนั้นนะ
เบิดละ
ยังเนาะหากินจ้ะไม่ได้กินเยอะหามันหกหน่อยแหละ
เจ้าละเกี่ยวมือบ่หรือว่ามาเป็นหมู่อ้ายใช่
เกี่ยวมือ
อ้ายก็ ตัดเอาเนาะ <laughs> เออ
ตัดเอากับมัดยากเลยเนาะมันบ่เป็นพร
ต้องได้ฮุบบ่
ต้องมีพวกเป็นพรนะยากเกี่ยวสบายกว่า มันนั่นแล้วเกี่ยว
เออ อันนี้ผัดไหวผัดยากแต่วันมัดติ <laughs> เจ้าก็มัดอยู่บ่ล่ะ
บ่มัดบ่เป็น
<laughs>
ถึงตอกบ่ได้มันดึงบ่ได้ดึงตอก
เออแต่ มีแต่อ้ายบ่
มันจะอายนี่แหละ
เขาบ่อยู่เทิงเตียงนะกะ
เครื่องมัน
เอาขึ้นไปไว้ยังอยู่เทิงพุ่นน่ะ
จับเพิ่นเด้
มือไว้ให้ง่วงบ่เลยนั่นแหละ
ไม่เห็นงัวหั่นแหละ
มื้อนี้เพิ่นมาตรงไหนตรงหน้ากันยังนำมา <laughs> ได้อันมาหน้านี่ได้จักมือแล้ว
มากระซองมื้อนี้
เออปกติก็อยู่บ้าน
แม่น
นาอยู่พุ่นเรียบร้อยแล้ว
และเรียบร้อยเลย
ได้หลายบ่ปีนี้
ได้80ปลาย
80ปลายศอกอันนี้ยังบ่ได้บานจักเทื่อเนาะนี่
ยังอยู่
ข่าวแม่เพิ่นเป็นหยังให้เพิ่นพักผ่อนอยู่บ้านบ่
มันอยู่เบิ่งงัว มีคนเบิ่ง
<laughs>
มีคนเบิ่งอยู่เบิ่ง
<laughs> ผู้จอดรถไว้ผู้ซุมื้อนะ
อยู่ว่าไกลๆจึงนำมา
แนมาแล้วก็คือบ่มีคนว่ะ ช่วงสิเห็นเด็กน้อยแล่นอยู่ๆเหี่ยบ่มีจักคน
เงียบเกินไปอยู่ในป่าในดง
อืม แต่เจ้าก็กล้าอยู่เฉย <laughs> สิ้นแล้วแม่นบ่
สิ้นเลย
อ๋อต้องเพิ่นเอาน้ำเอาหยังมาออกมาไว้กินอยู่พี่เลย ตอนแรกก็ขับเมื่อบนรถไถเนี่ย
บ่อ้ายอะนอน
นอนเผา อ้ายผู้อัน เมียเราได้ลูกนี่บ่
แม่น
เมียเราเอาลูกบ่
เอาลูกอยู่เฮือนแหละ
แสดงว่าปีนี้เป็นเฮ็ดนาสองคนบ่
แม่นกับแม่แหละ นอนอยู่
<laughs> กับแม่นำเนาะ คือได้ยินเสียงรถบึ้นๆอยู่ แม่นเขายืมบ่ ไปแม่ไปหาเบิ่งมักซิดา
มันหก
ไปแม่ไปเบิ่ง เอามาขามมาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาให้น้องบันแตงแก้ว ก็คือ
ลืมเอามา
<laughs> อยู่หน้านี่บ่ได้มีหยัง
มีแต่เกลือกับแป้งนัว
เออ
ลืมเอามา
<laughs> ของแนมมาแบบว่าสองคนหนึ่งเนาะกินยังไงก็ยานะเนาะแบบ แล้วไป ขี่ยังออกมานาเนี่ย ขี่ยังออกมานาเจ้านะ
ย่างมา
ก็ยังมาคนเดียว
เช้านี้ขี่รถมาแต่ละมื้อก็ย่างมาย่างแล้วก็ย่างเมื่อ ออกกำลังกาย
<laughs> เออ ออกกำลังกายเพิ่นว่า บ่ได้เห็นแต่ดนเนาะทุกคน จ้ะ โดย น้องเพิ่นก็ไปเอาสาดเอาหยังเนาะทุกคน <laughs> กระถารอทาอยู่นี่ ว้าวตัว ไกลไกลพอสมควรโอเคเนาะทุกคนยืนเว้ากันเมื่อย มานั่งเว้ากัน <laughs> สบายดีน้องหละอีกเทื่อนึง
โดยสบายดี
โดย เป็นอะไรคิดว่าอันซุมเอื้อยสิมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่คิด
<laughs> มันไกลแฮกเนาะ
แม่น
<laughs> แต่สุดท้ายก็นำมาฮอดอันตรงไห้ตรงหน้าเพิ่นเนาะ ว้าวตัว เงียบแฮงเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น
มีเถียงไห้เถียงนาคนอยู่บ่แถวป่าแถวดอนนี่กะ
บ่มีมีแต่แถวใกล้ทางพู้น
แสดงว่าหน้าน้องนี่อยู่ลึกหมู่เนาะ
แม่นอยู่ในป่าเลย
<laughs> ปกติก็เคยแบบนอนนาอยู่บ่กลางค่ำกลางคืนกะ
น้องบ่เคยนอน
อืม
มีแต่อ้าย
อืม
ถ้ายามเกี่ยวข้าวสิอ้ายก็นอนถ้าบ่ได้เกี่ยวก็บ่ได้นอน
เอออ้ายเพิ่นนอนได้เนาะเพิ่นเนาะ
แม่น
กับเมียเพิ่นบ่
นอนผู้เดียวเพิ่น
<laughs> ตัวสายเดียวเลยเนาะ <coughs> ก็คืออันนี้นี่ พอดีมาถึงช่วงที่ว่าเพิ่นพักผ่อนเนาะทุกคน <laughs> พักผ่อนนี้ลงจากโมงบัดนี้น้องละ
บ่รู้อยากลงยามใดก็ลง
<laughs> บ่มีโมงบ่
บ่ายโมงนี่แหละประมาณบ่ายโมงปลายบ่ายโมงครึ่งแหละ
อืม ลงเกี่ยวเฮาผัดเกี่ยวมืออ้ายผัดอันหยังก็
ตัดเอา
ตัดเอาเนาะตัดนี่มือหนึ่งได้หลายบ่
บ่รู้หาก็ตัดมื้อแรก
หากะซื้อมามือทวิตบ่นี่
บ่ยืมของเพิ่นมาเพิ่นให้ยืมแหละมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ตัดเพิ่นก็เลยให้ยืมมา
โอ้ยันว่าลงทุนซื้อมาแบบตัดเลย
บ่
<laughs> ก็พี่น้องก็บ่ค่อยหลายเนาะ เพิ่นอยู่ไทยเบิดเลยบ่แบบพี่น้องพี่หยังเฮา
มีแต่น้องอยู่ไทยผู้หนึ่ง
อ้ายเอ้ยน้องเฮาน่ะเบิดเท่านี้บ่
แม่น
โอ้มีอีกน้องคนหนึ่งอยู่ไทย กับอ้ายเพิ่นนี้
แม่น
กับเจ้าเป็นสามคน
แม่น
เออ <laughs> เออจังพ่อเนาะทุกคน อ้ายเอ้ยน้องบ่ค่อยหลายก็เฮ็ดไปเนาะ ค่ะก็ยังดีที่ว่าได้ข้าวนำลายอยู่ได้แล้วเนาะ82
ก็ถือว่าได้อยู่หน้านี้บ่ทรงแจหลายแฮ่งบ่งาม
<laughs> ใส่ปุ๋ยจักสอบเปล่า เออใจซุยใส่อันปุ๋ยจักสอบอยู่นะ
สอบหนึ่ง
อ๋อ <laughs> อ๋อบ่บักหลายได้
แม่น
อ๋อจังพอเนาะแบบว่าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยมันหลายมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดทุกคนเลย ป้าจ้ะเป็นแนวใดออกมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคนเดียว บ่มีผู้บ่าวอยากมานำบ่
บ่มี
<laughs> คันว่าเรื่องเกี่ยวข้าวเลยผู้บ่าวเงียบบ่
แม่นน่าสิคร้านเกี่ยวมา
<laughs> มันร้อนแดดเนาะ อืม ยังบ่มีไผที่แบบว่าสิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอย ตั้งแต่เป็นสาวมานี่ก็เคยแบบว่ามีผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวอยู่บ่แหละ
บ่เคย <laughs> บ่เคยมีจักเทื่อ
บ่เคย อืม อืมอืม ยังบ่เคยพาไผมาให้พ่อให้แม่เห็นบ่
บ่เคย
โอ้เออๆมีแต่ FC นะเนาะที่ว่าเพิ่นมาเที่ยว
แม่น
อ่า จังได้แบบว่ามาเห็นหน้าเห็นตาพ่อแม่เพิ่นจังได้เห็นหน้าเห็นตาอย่างประมาณนี้เนาะ คันซั่นนี้แล้วบ่เห็นเลย
แม่น
<laughs> อืมเป็นแนวใดแบบ ขออนุญาตถามแบบความรู้สึกนะแบบตั้งแต่ในเมื่อก่อนเนาะเราบ่ได้เปิดใจเลย จนมื้อนี้เราเปิดใจนี่มาฮอดจุดๆนี้นี่แบบ รู้สึกว่าแตกต่างอยู่บ่
ก็ คือเก่า <laughs> แม่นเพราะว่าคุยแต่ละคนมีแต่คนไกลๆบ่มีคนใกล้
คือเก่าบ่ อืม อืม ในใจนี่อยากให้เพิ่นมาหาอยู่บ่คนไกลนี่
ก็ถ้าเพิ่นบ่ว่างก็บ่มาก็ได้เพิ่นมีเวียก
<laughs> เด้อ เออ ตอนที่ว่าเคยลมมาตั้งแต่เป็นสาวนี่ก็ เจอคนที่ว่าเพิ่นอยู่ไกลประมาณนี้บ่
แม่นมีแต่คนอยู่ไกล
อืมในปัจจุบันนี่ก็ยังเจอคนที่ว่าอยู่ไกลอยู่
แม่น มีแต่คนอยู่ไกล
อืม อืมอืม บ่ได้รู้สึกดีบ่แบบว่าจากที่เมื่อก่อนแบบ คนบ่ค่อยรู้จักเราแต่ว่ามาปัจจุบันนี้คนรู้จักเราหลาย
ก็ รู้ก็มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่แบบจากคนรู้จักบ่หลายก็มีคนรู้จักหลาย
อืมอืมอืม กล้องไม่เซิงเนาะทุกคน <coughs> จากเมื่อก่อนนี่ก็บ่มีไผรู้จักเราเนาะเอาง่ายๆก็
แม่น
มาตอนนี้ก็มี FC แหน่
อืม
<laughs> เออส่วนหลายนี่แบบว่าคุยกับหนุ่มไทยล้วนเลยบ่
ก็บ่ได้ไทยล้วน
เป็นไทยแบบใดจ๊ะไทยอีสานนี่
แม่นละมั้ง ไทยอีสานนี่แหละ เพิ่นก็เว้าอีสานได้อยู่
อืมเวลาเจ้าคุยกับเพิ่นเจ้าเว้าไทยบ่หรือว่าเว้าลาว
เว้าลาว
<laughs> เออแสดงว่าเพิ่นเข้าใจเนาะ <laughs> อืมก็คือน้องเพิ่นนี่เป็นคนง่ายๆแบบว่าสิว่าแนมาก็ได้บ่มาก็ได้นะเนาะแบบบ่ได้ซีเรียสบ่
แม่น
<laughs> ย้านว่าเครียดเพิ่นบ่มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอย
บ่ บ่ได้เครียด
เออ <laughs> แม่เพิ่นก็ถามอยู่บ่ว่ามื้อใดเราแบบสิว่ามีสามีเป็นโตเป็นตนอิหยังจั่งซี้
เพิ่นก็ถามกันแหล้วบ่มีคนเอา
<laughs>
<laughs>
เออเพิ่นถามอยู่แต่บ่มีคนเอาซี้บ่
แม่น
<laughs> เออเจ้าก็ตอบเพิ่นไปว่ายังบ่มีคนเอา
แม่น <laughs> จักสิให้เอาไผ
เออเอาบัดหนุ่มไทยที่ว่าแบบว่าเพิ่นคอยมาเยี่ยมมายามเราจั่งซี้นะแบบมันบ่ตรงสเปกบ่น้องล่ะ
ก็ยังบ่รู้คือกัน
อืม
เราก็ยังบ่ทันได้รู้จักเพิ่นดีพอปานใด
อืมชวนเพิ่นชวนเรานี่ไปหลิ้นไปเที่ยวไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้ชวน
ถ้ามีหนุ่มไทยชวนไปหลิ้นอยู่ฝั่งไทยนี่น้องหล้ากล้าไปบ่
ก็ไปอยู่ถ้ามีหลายคนไปนำ
อ๋ออย่างเช่นแบบยกตัวอย่างสิเอาไผไปนำแม่สิบ่
ถ้าแม่อยากไปก็ไปได้ ถ้าเพิ่นบ่ยากลูกน้อยเพิ่น
<laughs> ถ้าแม่บ่ไปนำนี่สิเอาไผไปนำเรา
ก็
คิดว่า
ยังบ่รู้คือกัน
<laughs> เออบางคนเพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่เนาะถามว่าสิชวนน้องบันเพิ่นมาเที่ยวไทยเนาะมาเล่นฝั่งไทยอิหยังประมาณนี้น้องเพิ่นสิมาบ่ประมาณนี้นะแล้วทีนี้นี่ไปเนาะเรื่องไปนี่ไปแต่ว่าต้องมีหมู่ไปนำ
แม่น
อืม <laughs> หมู่ก็ยังบ่รู้ซ้ำสิเอาไผไป <laughs> ต้องคิดก่อนแม่นบ่
แม่น
น้องนี่เพิ่นยังน้อยแรงบ่น้องล่ะ
ผู้หนึ่งก็4 ปีสิเข้า5 ปี ผู้หนึ่งก็6 ปีสิเข้า7 ปี
เพิ่นยังกินนมกินหยังอยู่บ่
บ่
เออออกนมแล้ว
แต่ขี้ดื้อ ติดแม่
อืม ติดแม่เด้ถ้าแม่บ่อยู่นี่คือบ่อยู่นำไผเลย
ก็อยู่อยู่ ถ้าแม่แบบไปโดนเพิ่นก็สิไห้ สิถามหาแม่แล้วก็ไห้
อืม ก็โต <laughs> ขนาดว่า4
<laughs>
ปี6 ปีเลยเนาะแสดงว่าเพิ่นก็อาจสิอยู่นำแม่เป็นประจำเนาะ
แม่น
อืมเข้าโรงเรียนเรียบร้อย
บ่ได้เข้า บ่ให้เข้าเพิ่นก็บ่เข้า
เอ้า
<laughs>
<laughs> ให้แม่เข้านำบ่จัก
ถ้ารถหาเขาก็ต้องให้แม่ลงไปนั่งเฝ้า
<laughs> เออ สไตล์เพิ่นเนาะเด็กน้อยสมัยนี้ก็ประมาณนั้นแหละ เสียงหยังทุกคน
เสียงหมา
<laughs> เออ ได้ยินแต่เสียงหมา
เพิ่นน่าสิผูกไว้
เออ
ย้านมันไป
ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นขับรถเมือบ้าน
อืมเพิ่นก็เลยผูกมาเพิ่นว่าจังพอทั้งห้องเองๆอยู่เนาะทุกคน คิดว่าแม่นหยัง <laughs> อืม ป้าแต่ถามว่าไผที่สิมาเป็นอันลูกเขยเพิ่นนี่ก็ ต้องแบบว่าดุมันพอสมควร
ก็ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา อืมอันนี้แม่นเบิดเลยบ่นะเฮาฮอดพี่
แม่น
อ้อมมาพี่เลยเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม ปีหน้านี่ก็ยังว่ายังสิเฮ็ดนาคือเก่าบ่
ก็เฮ็ดคือเก่า
ให้อ้ายพาเฮ็ด
ยังบ่รู้คือกันเรื่องนี้ ถ้าอ้ายเพิ่นสิมาพาเฮ็ด
อืมอืมอืม คือแบบ หลายคนถามว่าแบบ เฮาแบบว่ามันบ่มีคนที่ตรงสเปกบ่เฮาจั่งแบบบ่อยากเอาจักเทื่ออิหยังจั่งซี้หั้นนะ
ยังบ่รู้คือกัน จักตัวเองเป็นจั่งใด
<laughs> บ่รู้ใจตัวเองบ่
แม่น จักเป็นจั่งใดบ่รู้
เออเออเออ <laughs> คือความหมายนี่ยังบ่มั่นใจแบบในความคิดของตัวเองบ่
ยังบ่ทันพร้อม ยังบ่ทันได้พร้อมปานใด
อืมยังบ่ทันพร้อมที่จะแบบเอาแบบคนมาเป็นแบบผัวเมียอิหยังกันจั่งซี้ บ่
แม่น ยังบ่ทันได้พร้อมปานใด
อืมแต่ว่าอยู่ในขั้นแบบเป็นแฟนเป็นคนคุยนี่ได้
แม่น
เออเออเออที่จริงนี่ก็มีเนาะคนที่ว่าเขาอยากได้เรา
ก็พอมีอยู่
แม่นบ่ เอ้ย <laughs> เออคันว่าบ่มีคนเอานี่มันสิแปลกเดะเนาะ <laughs> เออน้องเพิ่นผู้จบผู้งามแบบหลายคนก็สนใจอะนะแบบน้องเพิ่นว่าบ่มีคนเอาอิหยังประมาณนี้ แต่ละคนก็มีความแบบว่าอยากได้อยู่ เพิ่นก็เสมอต้นเสมอปลายเบิดทุกคนบ่
บ่
บ่
บางคนก็ ว่าทำงานแล้วก็บ่ว่างก็บ่ได้แชตนำ
อืม หายไปเลยบ่
บางทีก็2-3มื้อตอบเทื่อหนึ่ง
<laughs> เออแต่แบบเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าแบบเคยบ่เคยโทรไปหาเพิ่นก่อนอิหยังประมาณนี้
บ่เคย
อืม คือเพิ่นเงียบแล้วแม่นแล้วเลย
แม่น ถ้าเงียบก็เงียบเลย
เสมอต้นเสมอปลายก็ยังบ่ค่อยแบบมีปานใดเนาะ มาหายๆนี่มี
แม่น
แต่ละคนที่เข้ามาแหละเพิ่นแนะนำตัวเบิดทุกคนบ่
ก็ เบิดทุกคนอยู่
แนะนำประมาณแบบชื่อเนาะแบบอายุอิหยังของเพิ่นหั้นนะ
แม่น
ว่าเพิ่นมีลูกมีเมียบ่อิหยังจั่งซี้ บอกเบิดทุกคน แต่ละคนได้เห็นหน้าเบิดทุกคนบ่
<laughs> เห็นอยู่ แต่ก็บ่เบิดทุกคน
เออ เออ <laughs> ถือว่ายังดีเนาะที่ว่าแบบยังได้เห็นหน้าเห็นตากัน เวลาคุยกันนี่ เอื้อยว่าแบบ น่าสิเห็นหน้าเห็นตากันนี่สิแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไวกว่าเดะ กว่าคนที่เราแชตล้าๆนี่นะ
บ่รู้กัน
หรือว่าเวลาคุยกันนี่แชตเอาบ่
แชตเอาบางทีก็เวลาบ่ตรงกัน บางทีเราว่างเขาบ่ว่างก็มี
เออแบบโทรค้างสายอิหยังจั่งซี้
บ่เคย
<laughs> เออน่ะ อันนี้น่ะสิเป็นเหตุผลที่ว่าแบบเจ้ายังบ่มั่นใจแบบ กับไผจักคนนะ
แม่น
เจ้าบ่ค่อยแบบว่าจะคุยสายแบบ เห็นหน้าเห็นตาแบบคุยกันตอบโต้อิหยังกันจั่งซี้ <laughs> เราแชตซื่อๆเดะเราบ่รู้ว่าแบบ น้ำเสียงเขาเป็นแบบใด กิริยาท่าทางเป็นแบบใด แม่นแล้ววะ
ก็แม่นอยู่
<laughs> เออ เดี๋ยวนี้นี่เจ้าจักปีก็20บ่
อืม
อืม เอายังอีก3-4 ปีเนาะ <laughs> ค่ะ ศึกษาดูใจกันไปทุกคนเลย มื้อนี้นี่ ถือหยังแน่มาแบบกินข้าวกินน้ำอยู่ป่าอยู่ดงนี่
บ่ได้ถือลืม <laughs> ลืมถือมา
<laughs> บ่เอาบ่ได้กินข้าวเลยบ่
ก็กินแล้วตำบักถั่ว
อืมอืมอืม ไกลเนาะแบบน้ำหยอกน้ำเย็นนี่แล้วเลยเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้กิน
เออ เข้าไปบ้านจักโมงแต่ละมื้อ
5 โมง เมื่อคือมืดเลย
เออ เพื่อย่างฮอดก็มืดแล้ว
แม่น
อืม งัวควายหลายซะบ่อยู่บ้านน่ะคือแบบ
สามตัว
อืม เลยแบบว่าให้แม่เพิ่นเบิ่งดีกว่า
แม่น
ถ้ามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สิได้เกี่ยวอยู่บ่แม่เพิ่น
ก็ได้เกี่ยวอยู่
เอาย้านว่าลูกแบบบ่ให้ลงให้หยัง
ก็เขาก็หลิ้นแต่เขาสองคนแหละ
อืมอืมอืม ก็พอได้มีเวลาเกี่ยวอยู่เนาะ <laughs> อืมลูกเพิ่นติดแฮงเนาะทุกคน อีกประมาณแบบว่ากะว่าจักทิศนี่นะสิเก็บเกี่ยวแล้ว
ประมาณ20 มื้อ
โอ้ <laughs> คือโดนแท้
<laughs>
ฮ่าตะ แบบจ้าง
ข้าวมันล่ม
คือบ่จ้างเอาโลดนั่นล่ะ
บ่มีเงิน <laughs>
อันทางกะซอนบ่อำนวยบ่
แม่น
เออเออเออถ้าจ้างนี่อยู่บ้านเจ้านี่วันเท่าไหร่วะเขาจ้าง
มัน120,000หรือ130,000แหละบางทีก็150,000
150,000ลงมาเนาะ150,000ลงมาฮอด120,000
แม่น
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเรียบร้อย
แม่น
จ้ะประมาณ200กว่าบาทได้คนหนึ่งเนาะทุกคนต่อหนึ่งมื้อ <laughs> ถามน้องเพิ่นว่าคือบ่จ้างเอาบ่เนาะ <laughs> บ่มีเงินเพิ่นว่าซั่นก็คือประมาณ20มื้อนี่ก็น่าสิแล้วสำหรับเจ้าเกี่ยวสองคนกับอ้าย
แม่น
ถ้าว่ามีคนมาซอยหรือว่าได้จ้างนี่ก็คือสิไวกว่าหั้นเนาะ
แม่นถ้าหลายคนก็แล้วไวกว่าเก่าเพราะว่าข้าวมันก็บ่ได้งามปานใด
อืม เออเออเออ
ก็ดำห่างนำ
<laughs> อยากให้มันแล้วไวบ่
แม่น
<laughs> โดยยามดำก็แล้วไวยามเกี่ยวก็แล้วไวเนาะมันห่างดิ <laughs> อ่าอ่ะโอเคทุกคนเลยวันนี้ก็นำมาถามไทยเรื่องราวของน้องเพิ่นซื่อๆเนาะบ่มีหยังหลาย <laughs> มาแบบเซอร์ไพรส์เลย ตกใจบ่ตอนเห็นสิเว้ย
ก็ตกใจอยู่บ่คิดว่าสิมาไกลขนาดนี้
มาไกลขนาดนี้เพิ่นน่ะ <laughs> โดยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวเจอไว้ก่อนทุกคนเลยมื้อหน้ามื้อในก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี